รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย กาแฟเนเจอร์กิฟต์
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ได้เวลาที่เราจะมาระเบิดความมันของไวซ่าไวซีกันแล้วนะฮะเจอกันเป็นประจำในรายการภารกิจซีซา
ภารกิจซีศาสตร์นี้นะคะรายการของเราจะนำเสนอความเป็นแบบ
ด
music แบบเซิร์ฟๆกับภารกิจที่ชื่อว่า Seed Surf Music
แน่นอนครับและศิลปินสุดเซอร์ของเราในวันนี้ก็คือ สิงโตนำโช
ไม่ใช่ท่าเขาตรงนี้สิงโตนำโชคตะนาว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 
ค อันนี้สิงโตแอฟริกา
ชีวิตว่าจะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูนชีวิตว่าจะพาเธอไปโต้คลื่นเอาให้หมดแรงชีวิตว่า อาบแดดจนผิวกลายเป็นสีแทนชีวิตว่า ให้ฉันเป็นคนพาเธอไป เชลสปาดปาปาเด
เฮ้
เย้
โอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่สิงโตนำโชค
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฟังเพลงแล้วอยากจะไปทะเลมันมันมันชอบตรงนั้นแบบชบาดาปาตีเยอย่างเงี้ย
ถ้านึกถึงสิงโตนำโชคเนี่ยเราจะนึกถึง
อูคูเลเล่
อูคูเลเล่เครื่องดนตรีเสียงใสๆเนี่ยแหละ
กีตาร์หน่อยกีตาร์หน่อย
เรียกได้ว่าเขาเป็นเป็นคนนำเทรนด์เลยก็ว่าได้ครับ
วันนี้เลยเราเลยจับพี่สิงโตนำโชคนะคะจะมาเล่นอูคูเลเล่โอ้สบายเขาเลย ไม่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 ใช่รายการเราวันนี้เราจะให้พี่สิงโตนำโชคเนี่ยมาประดิษฐ์อูคูเลเล่
ครับ ครับ
โอ้ยได้เลยครับ
แบบสุดซิดเออได้เลยต้องบอกเขาไม่ได้ก่อนเอาใหม่ใหม่ใหม่อย่าเพิ่ง
สบายสบาย
ไอพี่เอาเอาง่ายๆดิ
ถ่ายนะ
ใช่
ต้องบอกว่า
ต้องบอกว่าไม่
ไม่ได้
ต้องบอกว่าห้าสี่สามสองวันนี้เนี่ยภารกิจของเราเนี่ยไม่ธรรมดานะเราเลยเอาพี่สิงโตนำโชคเนี่ยมาทำอูคูเลเล่
ได้นะ โอ้ยผมทำไม่ได้หรอก
โอ้ยพี่โกหก พี่โกหก
ตอนแรกพูดอยู่เคยทำ
อ๋อเหรอจริงๆไม่เคยทำหรอกผมก็พูดไปงั้นแหละ
ครับแน่นอนครับวันนี้ภารกิจของเรานะครับเราจะได้ดูว่าเครื่องดนตรีเสียงใสๆแบบนี้แหละเขาทำมายังไง
อือฮึ เดี๋ยวไปพาเขาไปเจอกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเป็นกูรูกูรูทางด้านอูกู้กูรูอูกู้
กูรูกู
นะฮะ
เป็นกูรูกูเลเล่ดีกว่าพี่ดองแห่งร้านริบบี
ริบบี บูติก
อ่ะพี่ดองเลย
ไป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 ฮะไปครับไปครับ
ไปไปครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดองครับ
นี่คือพี่ด่องใช่ไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ดองแห่งริบบีบูติก
อยากทราบจังเลยค่ะว่าแบบอูคูเลเล่เนี่ยมันมันมันมาจากไหน
คร่าวๆก็คือเมื่อปี หนึ่งแปดเจ็ดเก้า ครับคนโปรตุเกสเขาอพยพมาฮาวายเขาเอาเข้ามาด้วยคนฮาวายเห็นก็กรี๊ดกราดเลยเพราะว่าเครื่องดนตรีที่มีเมโลดี้เนี่ยเขาไม่มีแต่ก่อนเขามีแต่เครื่องเคาะโป๊กเป๊กโป๊ก
ครับ
อ๋อเขามีแต่พวก
เป๊ก
อ๋อ
percussion อะไรอย่างนี้อืม
ใช่ใช่
ครับ
คนฮาวายก็เลยเอามาประยุกต์ใช้กับวัฒนธรรมของเขา
แล้วทำไมชื่อมันถึงชื่อว่าอูคูเลเล่ล่ะครับ
เออ
แต่ก่อนเขาเรียกมาเชเต้ภาษาโปรตุเกสมันคือมาเชเต้
อ๋อมาเชเต้
อ๋อมาเชเต้
แต่คราวนี้ คนฮาวายกำลังซุ่มดูอยู่ว่าคนโปรตุเกสทำอะไร
อืม
ก็เห็นนิ้วนิ้วมันกระเด้งไปกระเด้งมาบนคอเขาก็เลยคุยกันบอกเฮ้ยมันเหมือนหมัดกระโดดว่ะหมัดคือตัวเห็บ
ก็เลย
อ๋อ
หมัด
หมัดหมาเนี่ยนะ
หมัดหมากันกระโดด
หมัดหมาที่เกาะหัวพี่ดอทเนี่ยนะ
ใช่ครับนิ้วเหมือนเหมือนนะครับมันเด้งมาเด้งมาก็เลยเรียกว่าเฮ้ยนี่มันอูคูเลเล่นี่หว่าซึ่งแปลว่าหมัดกระโดด
อูคูอูคูไปว่า
หมัด
หมัด
กระโดดเลเล่กระโดดอูคูเลเล่หมัดกระโดด
อื มเพิ่งรู้เลยเนี่ยเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย ถามพี่สิงโตหน่อยว่าก่อนที่จะมาเล่นอูคูเลเล่พี่สิงโตมีพื้นฐานกีตาร์มาก่อนป่ะคะ
มีฮะผมผมเล่นกีตาร์อยู่
อ่า
ใช่ครับ
แล้วก็มาเล่นอูคูเลเล่
ใช่ครับก็คือเป็นเป็นเครื่องดนตรีอีกอีกชิ้นหนึ่งที่ใช้ในอัลบั้มชุดนี้
ครับ
มันมีความแตกต่างกับกีตาร์ยังไงเพราะ
กีตาร์มีหกสายนี่มีสี่สายจูนไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ขนาดเล็กพกพาสะดวก
อืม
อือฮึ
เล่นสายเปล่าก็เพราะ
ครับ
อ๋อ
ครับผมผมเห็นโอ้มีหลายรูปแบบมากเลยมันมีกี่แบบ
อูคูเลเล่นะครับมันจะเริ่มด้วยขนาดมาตรฐาน
ครับ
โซปราโนครับตัวที่ดั้งเดิมเนี่ยจะไซส์นี้
ครับ
มีประมาณสิบสอง fret ใหญ่ขึ้นมาคอนเสิร์ตตัวจะใหญ่ขึ้นโน้ตก็จะเยอะขึ้นครับเสียงจะใหญ่ขึ้น
อ๋อ ครับ
ใหญ่มากกว่านั้นก็จะเป็นเทนเนอร์ก็คือจะเล่นได้กว้างขึ้น
ครับ
ถ้าจะตีคอร์ดร้องเพลงเนี่ยสามไซส์นี้ได้หมดแต่ถ้าจะมาเล่นเพลงบรรเลงก็จะเป็นสองไซส์นี้
อืม ครับ
ส่วนไซส์นี้ไม่ค่อยนิยมบาริโทน
เพราะว่า
อืม
มันจะเป็นกีตาร์นะครับ
ผมจะเล่นไอ้ตัวเนี้ยตัวเล็กตัวโซบาโน่
อ๋อพี่โตชอบ
อืมเสียงเสียงเสียงเล็กเสียงเล็ก
ใช่เพราะว่าจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองชอบอะไรแต่ตอนแรกพี่ดองเอามาพี่ดองแกให้ตัวเล็กใช้
ชอบเล็กๆครับ
ให้เลยเหรอคะให้ฟรีเลยเหรอคะ
โอ้คุณสิงโตนี่มาประกวดชิงแชมป์อูคูเลเล่ประเทศไทยได้ที่หนึ่งครับ
ใช่เลย
โอ้
รางวัลเป็นอูคูเลเล่
ใช่ครับ
แกก็ประกวดเพราะแกอยากได้เนี่ย
ใช่ก็เลยได้ตัวนั้นมาผมก็เลยไม่ไม่ซื้ออีกเลยก็ใช้ตัวนั้นมาตลอด
อ๋อไม่ซื้อคือไม่ลงทุน
ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่ฮะ
ปล่อยทิ้งมันไปพรุ่งนี้เริ่มใหม่ อีกครั้ง โอ้
ชื่อจำง่ายมาก
สิงโตนำโชค
ชื่อแปลกมากได้มายังไงฮะชื่อนี้
ชื่อก็
ชื่อเพื่อชื่อพี่จริงๆป่ะ
อืม
ชื่อจริงชื่อชื่อเล่นชื่อสิงโต
จริงเหรอ
สิงโต
ชื่อชื่อจริงชื่อนำโชค
สิงโตนำโชคเลย
อืม
อ่าก็เหมือน
นามสกุล
ธนตรัม
อืม
ธนัทรำฮะ
ใช่
แล้วสืบทราบมาว่าคือเล่นดนตรีได้หลายแบบได้ได้หลายชนิดมาก
ครับ
ครับ
เล่นอะไรได้บ้างคะ
ก็หลักๆเริ่มแรกก็เป็นกีตาร์
กีตาร์
ทำไมตอนเด็กๆก็เคยไปเรียนกลอง
ครับ
อืม
อ่ามีเล่นเบส
ครับ
โอ
บางทีเล่นในวงกับเพื่อนใช่ไหมเพื่อน
้
ครับ
ขาดเบสก็เล่นเบสก็คือเล่นพอเล่นได้อะคือยังไม่ไม่ได้ชำนาญมาก
อืม
ครับ
ค่ะ
ถ้าถ้ากีตาร์ก็จะชำนาญกว่า
อืม
และหลังๆนี่ก็เริ่มไปเล่นเปียโน
อืม
โอ
อ่าเอาเอาไว้หลอกเขาว่าตอนเด็กๆคุณพ่อส่งไปเรียนเปียโนตอน
้
อ๋อคุณพ่อ
ห้าขวบ
อ๋อเล่นไป
อ่า
แต่หนวดอย่างนี้นะหึ่มเลยนะแล้วใส่ชุดแบบว่าเออสวอนเล็กอ่ะ
อ่า
อันนี้คือสิ่งที่ไม่ค่อยถนัดแต่เล่นได้พูด
ครับ
ใช่
ถึงสิ่งที่เขาถนัดมากดีกว่าคืออูคูเลเล่ไปไปเริ่มจุดสนใจมันมาจากไหนที่แบบว่าอยากจะเล่นอูคู
อืม อืม ครับ
เอ๊ะ
เลเล่
ครับ
เมื่อก่อนก็เล่นกีตาร์ก่อน
ค่ะ
ก็เล่นกีตาร์โปร่งเนี่ยแล้วก็ร้องเพลงตาม
อืม
อืม
ตามร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ก็มีครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปอยู่ไปอยู่ภูเก็ต
เออ ค่ะอ่า
ครับ
อ่าไปเที่ยวคือตอนแรกเรื่องของเรื่องคือเห็นฝรั่งเขา backpack ใช่ไหม
ครับ
อยากทำบ้าง
อ่าอยากทำบ้างตอนแรกตั้งใจสามเดือน
แล้ว
ตั้งแต่
แต่
เลยเถิดมาถึง
สามเดือน
เราก็อยู่สามปี
อุ้ยถามจริงพ่อแม่ไล่ออกจากบ้านป่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เขาไม่ได้ไปทำอะไรผิดไม่ใช่บ้านพี่ดอสนี่
ออกเออบ้านบ้านผมอยู่อยู่อีสานคนภาคอีสานเขาจะแบบว่าให้ลูกออกจากบ้านเร็วหน่อย
ครับ ครับ
อ่าสักสิบ
เหมือนไปเผชิญชีวิตเหมือนฝรั่ง
อ่าสิบห้าเขาก็ออกบ้านแล้ว
โอ้ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นถ้าตอนที่ไปภูเก็ตใช่ไหมยี่สิบแล้วยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเอ่อเรียนอยู่แล้วก็ได้งานแล้วก็เลยเลือกเลือกที่จะเล่นดนตรี
ครับ ยี่สิบ ไม่เอา อืม ครับผม
ใช่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่ถ้า
อืม เป็นที่ดี
อ๋อ
ถ้าทำก็มันดี
มันดีนะ
อืม
ทำได้แต่ว่า
อ่า
อย่า
ไม่ดีนะ
ไม่ดีแต่สนุกมาก
สนุกมาก
แต่ไม่รู้ผมเชื่อเชื่ออย่างนี้นะวันหนึ่งก็ไปเจอเจออยู่ที่ร้านขายเครื่องดนตรี
เออ
อืม
ตั้งไว้
อืม เจออูคูเลเล่นี่
อ่าเห็นในหนังเขาเล่นเรื่อง fifty First Date
อ่า
โอ้โห
อ่าก็เลยลองไปซื้อมาเล่น
ครับ
ก็ฝึกใน YouTube ในอะไรเนี่ย
อืมอืม
อ่าก็เปิดดูเดินเข้าร้านเน็ต
หลายครั้งที่ใจคิดออกไป ทำตามใจฉันเองสักวันไปเจอท้องฟ้าสีครามที่สดใส ไออุ่นลมพัดฉโลมกายไปเจอพื้นน้ำที่
แล้วเป็นไงมาไงถึงได้แบบมาเป็นสิงโตนำโชคมาได้ออกอัลบั้มมาได้อะไร
เออใช่แล้วก็ทำไมถึงแบบว่าทำไมถึงเป็นแนวแนว surf music ด้วย
อืมก็พอพอเราไปอยู่ที่นู่นเขาจะฟังพวกเร็กเก้พวกเพลงแบบแนวทะเลทะเลกัน
ครับ ฮิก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 นะอ่า
อ่า แล้วก็หลังๆเขาก็เริ่มเริ่มฟังพวกแจ็คจอห์นสัน
อ่า
พวกเจสันมาราสอะไร
ครับผม
เนาะ
เงี้ยใช่ไหมพอเราไปเล่นคนก็จะขอเยอะทีนี้พอเราฟังมากพอเราไปแต่งเพลงเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เลยออกมาในแนวนี้แล้วก็ได้มารู้จักกับพี่นิตติ้ง
ครับ
กับพี่กิจแจ๊สโมโนโทนนะฮะก็เลยชวนมาเห็นวันนั้นไปนั่งแต่งเพลงเขาก็ชอบเพลงก็เลยชวนมาทำอัลบั้ม
อืม
โอ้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  Do it up up oh โอ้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 
เรื่องราวความ SEED แบบเซิร์ฟๆนะคะยังมีมาเสิร์ฟให้ได้ SEED กันอีก
ถูกต้องครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าหนุ่มแนวเซิร์ฟสิงโตนำโชคจะเจอที่เด็ดอะไรบ้างจากรายการภารกิจ SEED SAAD ของเราอดใจรอสักครู่เดียว เดี๋ยวเราจะ featuring กันระหว่างอูคูเลเล่กับกลองยาวของเฟิร์นนะฮะ
เอามาแล้วเว้ย มาวะ